แหวะ
อุ้ย
ตกใจ
ฮิ เช ฮิ เช
อ๋อบัดนี้เพลงตรงนี้ได้ไหมเรื่องนี้แล้วไม่ได้ทั้งงานแล้วต้องเล่นเพลงทั้งนอนอีฟันแล้วไม่ฟันมันมาอีฟันแล้วเป็นคนอ้วนคนแหลกคนอ้วนคนแหลกคนอ้วนคนแหลกแล้วก็คนอ้วนคนแหลกแล้วก็คนอ้วนอีฟันนั่นน่ะไม่ไปเป็นคนมันเห็นไหมหนามันไหมเห็นหนามันไหมหนามันหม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 าแล้วคือหมาอ้วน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 หมาแหลกหมาอ้วนหมาอ้วนหมาอ้วนอีฟันอีฟันเลยแล้วมาอ้วนมันคือฟันเร็วกันทั้งคนแล้วไปทั้งในโอ้แต่นุ่งเลยน้ำมาแล้วแต่นุ่งมานุ่งมาโอ้ยมาแหลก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 ก็คืออีฟันฟันแล้วพ่อมันเครื่องอย่างแหลกเลยมันยังไม่ยังแหลกเลยทุกท่าน
โอ้ย
วันนี้กูฟั
ทั้งเพลงเลยด่ากูทั้งเพลงเลย
งเสียงอีสานอ่อนกูฟังเสียงอีสานออกทั้งเพลงเลยวันนี้
แม่ง
มาแรกมาแรกมาแรก
มาเล่นมาเล่นมาอ้วนมาไอ้มาอ้วนมาอีฟันมันหน้าตีเหลี่ยมมาเล่นมาเล่นมาอ้วนกูฟังออกนะ
อ้าวมันฟังออกได้ยังไงวะ
มันร้องได้
ลองได้
มันเคยเป็นเสียงอีสานมาก่อน
กูเป็นเพื่อนมา30 ปีกูฟังออกทุกคำ มึงอย่าได้รีบบังอาจมาแอบด่ากู
เอา เนี่ย มันเรื่องนี้เราวันเล็กเราเลย
โอ้ฟ้องโอ้ฟ้อง
แบบตรงเนี้ย
โอ้โหย
โอ้มันตีมันตีฝันมันตี
โอ้พอละนุฉากเมื่อกี้ไม่เหลืออะไรดีเลย เดี๋ยวโปรดจะทำร้ายกันอีกเลย
ข้าพเจ้า มาหาข้าพเจ้าเป็นแฟน
ฮะ
หาอีกแล้ว หาอีกแล้ว เอาพายชุมพล
การเล่นลำครับจากน้องดำดง บรรจงศิลป์
เชิบเชิบ แล้วจัดแจงแต่งกายเอ่ยพายชุมพาแล้วจัดแจงแต่งกายเอ่ยพายชุมพา
ไข่ด้วยน่ะ ไข่วะ
ปลอมตนเป็นหนุ่มนา
นี่
พาเพลินเดินไป
จ้ะ
โอ้แม่บัวแรกแย้ม เจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหมไม่เคยชอบน้องและมองกันหมดเมือง ผิวกระดำ
จ้ะฮิ
อาศัยแดงคำคมคมเหลืองน้องอย่า
จ้ะฮิ
โกรธเคืองก็คนทั้งเมืองเรื่องลือใช่ไหม
เออ
เอากลับมาได้อีกเว้ยเอา
นุ่งผ้าตามาคดเออเออเอยสกอตแลนด์นุ่งผ้าตามาคดเออเออเอยสกอตแลนด์แล้วจึงเป่าแคนสักสามทีเอ้ยเอ้ยโอ ละนายโอละนายหน่อยเอ้ยเออเออ
ฮิ ฮิเฮ้ เฮ้ เฮ้ เออ เออเออ
เออเออเออ
เฮ้ย
เออ
ถือหอกสัตโลหะเออเออ
ควงควง
ชนะชัยถือหอกสัตโลหะเอ
น่ะ ควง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 
อไปมหาชัย
ไป
เฮ้ย
คุณแผนขี่บิ๊กไบค์ใส่เต็มเลยโอ
ไหมวะ โอ้
้เลี้ยวซ้าย
โ
เลี้ยวขวา
อ้
ขึ้นสะพาน
โอ้
ทางลูกลัง
โอ้
ไฟแดง ไฟเขียว ไฟแดง ไฟเขียว ไฟแดง ไฟแดง
เลยผ่าไฟแดงแล้ว
เฮ้ย
ผ่าไฟแดงผ่าไฟแดงแล้ว
ผ่าไฟแดงแล้ว
ผ่าไปทำไมอะไฟแดงอะ
โง่จริงๆ
กว่า
โอ้ยแซน ไฟแดง
นะ
ไฟแดงมึงไป ไฟเขียวมึงจอดโหยซื่อ กูก็ดู
ข้าพเจ้าเกลียดทั้งหมด
ฮะ
ข้าพเจ้าเกลียดทั้งหมด ฮะทำไมกันน่ะ
เกลียดนะฮะ ก็เขาฮะ
โยโยโย
เฮ้
โอ้
วัดสะโพกอกไม่เอ้
เจ้า เฮ้ย
ยไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ
เฮ้ย เฮ้ย โก้จริงๆสาวยโสมันโก้จริง
วัดสะโพกอกไม่เอ้
ๆหัวสะโพกอกแม่เอ้ย
ย ไม่น่าเลย
สาวบางโพตะคริวแดกแล้วมั้ง
สั่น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 ต้องเต้นจังหวะ
ไม่น่าเล
เพื่อ
ย
สัตว์พระเจ้าเข้าเลยสาวบางโพ ขี้มูกกูไหลแล้ว
ไอ้บ้าหาวนี่ ก็เลยขำกันเองเหรอ อีบ้านี่
ติดเชื้อ
เจ้า
จะเป็นอะไร
ต้น
ชอบหรือไม่
ชอบ
เขาชอบข้าพเจ้าทำได้เลยอย่างสิ่งเลย จริงข้าพเจ้าเลยอย่างสิ่งข้าพเจ้าทำได้
ระวังบ้านแล้วกันนะ
โอ้
อันนี้ข้ายังปกติดีอยู่หรือ
ไหน
ไม่ได้
เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน
ใครเรียกอะ
จะทักทำไมเติ้ล ไม่ต้องทักสิ
เขาเรียกอะลูก
มันเรียกมึงแน่เลย
ได้ยินไหมได้ยินไหมเขาเรียกดำดงดำดง
อ๋อ ตัวอะไร
แฟนคลับหนูหรือเปล่าแฟนคลับหนูหรือเปล่าเนี่ย
นก
เนี่ยดำดง ดำดง ดำดง
นี่นกยังบ้าตามมึงเลยเหรอเนี่ย
เขาขอถ่ายรูปเปล่าขอเซลฟี่
แฟนคลับหนูแหละลูก น่ะส่งเสียงแล้วอ่ะหยุดแล้วหนูบอกให้หยุดมันก็หยุดเห็นไหม สั่งนกได้ด้วยเหรอเนี่ย
ข้าพเจ้าท่องคาถาแล้วล่ะ
โอ้
ข้าพเจ้าให้นกไป
อุ้ยท่องคาถาได้ด้วยเหรอ ฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
มึงฮ่าฮ่าหาเลยอ่ะ
ทำไมเขาฮะได้อะ
ไม่ใช่หน้าที่มึง
อ๋อขอโทษ
เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน
นี่
ข้าขอดูหน่อยแล้วกันนะ นี่มันแหวนของข้าจริง ๆ ด้วย
ให้ดู
แต่ตอนที่ข้าให้ไปวงใหญ่กว่านี้
ก็ขออภัยที ขออภัยที
ทำไม
เพราะว่าเคยวงใหญ่กว่านี้
เออ
แต่ข้าพเจ้าเฮ้ย
เออ
เรียกว่าอีกแล้ว
หยุด
หรือว่าจะเป็นนกฮูกตัวนั้นที่เห็นกูเยี่ยว
อ๋อใช่น่าใช่ เสียงใครไปเยี่ยวแล้วอ๋อไม่ไหมไปเยี่ยวอยู่
เฮ้ย
อ๋อไม่สมัย
นี่แกยืนอยู่นี่
มึงเล่นอะไร มึงเล่นอะไร
อ่ะไม่ไหมอาจจะไปเยี่ยวอยู่
มึงให้คนได้ยินนะ เป็นคำสั่งของแม่
ว่า
กูไม่ทำก็ไม่ได้
มีความผิด
นี่คือองค์การพระราชองค์การที่ปิดปากมึงไซเติ้ล มึงนั่งเงียบไป
จบกันเต้นเอ้ย
ดำดง
ฮะ
สกอตเทปยังพอเหลือไหม
ทำไมจ๊ะ
ฝากปิดปากแม่ให้หน่อย
แม่ยังไม่ได้พูด
ข้าพเจ้า
เขาคำเสียงดังมากเลย
ข้าพเจ้าน่ะ
แม่รอดแล้วนะวันนี้
คิดไว้ตั้งแต่แรก ถ้าเป็นพระเสด็จแม่ข้าพเจ้าถนัดทีแล ข้าพเจ้ามันเชี่ยวมันแตกมานานแล้ว อยู่นิ่ง
พ่ออนุญาตลูกทำได้เลย วันนี้พระเสด็จพ่ออนุญาตมากๆเลย
ๆเสียงตึ๊บไอ้แวดตัดตัดไอ้แวดตัดตัด อยู่เฉย
มึงเอาไปปิดปากนกเขาเผาด้วยได้ไหม
ถ้าเป็นความในใจของข้าพเจ้าข้าจะปิดปากแล้วปาดคอทิ้งไปซะ
อุ้ย เหลือไว้ดูหน้าเล่นซะลูก
โอ้โห เสียงทะลุ เสียงทะลุออกมาแล้วนั่นน่ะ
เสียง
เสียงทะลุ ข้าพเจ้าต้องดามซะก่อน ดามก่อน เอาไม่อยู่
ไม่พันเหมือนที่พันกูบ้าง
นั่นแหละถูกต้องที่สุดเลย
ดำดง มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
กูเอาไม่อยู่เว้ย
อันนี้ข้าพเจ้าเอาไปยุบมา
เนาะ
ฮะ
เชฟบะ คุณชอบไหมข้าไหมข้าผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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  ไหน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 
จบ จะได้ไม่ต้องตกใจอีก
ไม่ใช่ คนที่
ร้องได้หลายเพลงด้วย
คนที่แกควรปิดอะไม่ใช่มันหรอกนี่ควรปิดเนี่ยตัวห้ามอยู่นี่
มึงพูดอะไร
ปิด
มึงให้กู
ปกป้องโอ้ย
มึงให้กูเอาพระเทปนั้นปิด ปากคนนี้ เปรียบเสมือนกูเอาพระเทปไปปิดหัวใจของกู
โอ้โห
กูจะเจ็บปวดขนาดไหนต้น มึงคุยกับกูฆ่ามึงตายได้นะเว้ย
คู่มึงรักกันและตลกว่ะกูชอบ
เอาไม่หวานเหรอ
มีโต๊ะเก่งจริง
ต่อแตะลูกถีบ ไม่เป็นไร พ่อเสด็จพ่อต้องการไหม
พ่อไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นอะไร
ข้า ขอถามคำเดียวนะ ใครเอาไอ้นี่มาวางไว้หน้าเวที
ๆหม่อมฉันผิดพลาดเองไปค่ะ
งั้นก็สมควรต่อเวรกรรมของมึงละอีฝัน ดำดง แหวนวงนี้ เป็นแหวนของข้ามัสวินจริงๆ แต่ว่า ข้าไม่ได้มอบให้เจ้าไว้ ข้ามอบให้หญิงคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าอินทิรา ซึ่งไม่ใช่เจ้า ฟังไว้ให้ดีนะ ผู้หญิงที่ข้าจะรักนั่นคืออินทิราคนเดียว ไม่ใช่เจ้า ดำดงจำไว้
มัสวิน
สมน้ำหน้า ดำดูด
ปล่อยเข้าไปทะลุกดำดง
หนูไม่เป็นอะไรเลย หนูไม่ได้โกรธ
อยู่คุยกับพ่อสักครู่หนึ่ง
หนูไม่เป็นอะไรเลย
เพราะว่าพ่อนี่แหละ มองดำดงด้วยสายตา สัมผัสกับดำดงด้วยหัวใจ นับตั้งแต่วันแรกที่เราได้เจอกัน หนูคือความสุขของทุกคน หนูคือรอยยิ้มของทั่วทุกคนในประเทศไทย เวลาที่ทุกคนมีความทุกข์ แค่มองหน้าดำดง ก็หายทุกข์ได้ เพราะว่าหนูนี่แหละ เป็นตัวอย่างที่ดี หนูสร้างความสุข ให้กับทุกๆคน เท่านั้นยังไม่พอ แม้แต่จะไม่มีเวลาพักผ่อน แม้จะเหนื่อยแสนเหนื่อย หนูก็สร้างความสุขให้กับทุกคนมาตลอด อีกทั้งสำคัญที่สุด พ่อและแม่คือบุพการีที่สำคัญ หนูดูแลท่าน ด้วยบุญคุณ และด้วยหัวใจ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะลำบากแค่ไหน แต่วันนี้ ถ้าหนูไม่มีเวลาไม่เป็นไรหรอกลูก คนอื่นในโลกนี้ เฝ้ามองหาพ่อและแม่ ด้วยการมองผ่านรูป ด้วยการจุดธูปมองหาด้วยความคิดถึง แต่วันนี้ดำดง ดำดงทำสำเร็จแล้วอีกก้าวหนึ่ง หนูมีผู้คนที่ดีรอบข้าง หนูคือเพชรของบ้านบารมี ส่องแสงให้ทุกคนได้เห็นพวกเรา และหนูนี่แหละ จะเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญของพวกเรา ไม่ว่าจะเจอพายุฝน ไม่ว่าจะเจอพายุลม พวกเราทีมงานบ้านบารมี และ FC ทุกๆคน จะช่วยให้เพชรเม็ดนี้ ยังส่องแสงไปทั่วทั้งวงการลิเกตลอดไปลูก หนูมีงานที่ดีมี FC ที่ดี และหนูกำลังจะมีคู่ชีวิตที่ดี นั่นคือกฤษดา
ปรบมือ